สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำไข่พะโล้แบบง่ายๆกันค่ะ จะมีวัตถุดิบและก็วิธีการทำอย่างไรบ้าง เป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เห็นก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มแรกจากไข่ต้มค่ะ เราก็ต้มไข่ให้สุกก่อนนะคะ ในปริมาณจำนวนที่เราต้องการ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะเพิ่มเติมในส่วนของรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ผงพะโล้สำเร็จรูปค่ะ จากนั้นเราก็จะไปตั้งหม้อกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ ไข่ของเราก็ประมาณ สิบเอ็ด ฟองนะคะ ก็เติมน้ำเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำการตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยลงไปนะคะพอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะก็น้ำเริ่มเดือดอีกรอบนะคะ หมูเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ไข่ต้มลงไปทั้งหมดเลยค่ะหลังจากที่เราใส่ไข่ต้มลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะเติมผงพะโล้ทั้งห่อลงไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็อาจจะปรุงรสเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาว หรือว่าซีอิ๊วดำนะคะ ตามความชอบนะคะ เราก็ชิมรสดูนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบรสชาติที่เขาให้มาเป็นซองแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้ค่ะ เราก็จะเปิดไฟประมาณไฟอ่อนนะคะ แล้วก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้หมูสามชั้นนี้มีความนุ่มนะคะ ตอนนี้ก็สามารถรับประทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับเมนูไข่พะโล้นะคะ คุณเองก็สามารถทำได้ที่บ้านค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่อง Sine Sukruthai Gina Channel นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมาทำอาหารหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ก็อย่าลืมมาติดตามรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ